สวัสดีค่ะ พบกับ IMCTNEWS Podcast ประจำวันที่ สิบหก มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับดิฉันสรัญธรแก้วเวียงชัยค่ะ วันนี้เริ่มกันที่อิสราเอลและฮามาสบรรลุข้อตกลงหยุดยิงในกาซาเมื่อวานนี้ ตามรายงานของรอยเตอร์สที่อ้างการเปิดเผยของเจ้าหน้าที่ในทีมเจรจารอบล่าสุด หลังจากความขัดแย้งดำเนินมากว่า สิบห้า เดือน ทำให้ชาวปาเลสไตน์เสียชีวิตไปหลายหมื่นคน และชนวนความขัดแย้งในพิกัดอื่นๆของภูมิภาคตะวันออกกลางก็ปะทุขึ้นในช่วงเวลาที่ผ่านมา ด้าน เอ พี รายงานว่าเจ้าหน้าที่ของฮามาสและกาตาร์ยืนยันว่าได้บรรลุข้อตกลงหยุดยิงเพื่อพักการสู้รบในกาซารวมถึงปล่อยตัวประกันแล้วหลายสิบรายค่ะฮามาสเปิดเผยกับรอยเตอร์สว่าทีมเจรจาของตนได้ยื่นเอกสารอนุมัติข้อตกลงหยุดยิงและส่งคืนตัวประกันกับทางตัวกลางเจรจาด้านปาเลสไตน์ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ผู้ไม่ประสงค์ออกนามบอกกับรอยเตอร์สก่อนหน้านี้ว่าฮามาสเห็นชอบด้วยวาจาต่อร่างข้อตกลงหยุดยิงและปล่อยตัวประกันกับทีมตัวกลางจากกาตาร์และรอข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อยื่นเอกสารรับรองเป็นลายลักษณ์อักษรสำหรับข้อตกลงหยุดยิงที่ยังไม่ได้ประกาศอย่างเป็นทางการมีรายละเอียดในการยุติการสู้รบในช่วงเริ่มต้นเป็นเวลา หก สัปดาห์รวมถึงการถอนทหารอิสราเอลออกจากกาซาและฮามาสต้องปล่อยตัวประกันที่จับไปเพื่อแลกกับชาวปาเลสไตน์ที่อิสราเอลควบคุมตัวไว้ค่ะ ไปต่อกันที่กลุ่มฮูตีหรืออันซาอัลเลาะห์ในเยเมนที่ระบุเมื่อวานนี้ค่ะว่าพวกเขาโจมตีเรือบรรทุกเครื่องบินของสหรัฐ ยู เอส เอส Harry Truman เป็นครั้งที่ หก นับตั้งแต่เดินทางมาถึงทะเลแดงกองกำลังขีปนาวุธและกองทัพอากาศ ยู เอ วี ของกองทัพเยเมนโดยความช่วยเหลือของอัลเลาะห์ผู้ทรงอำนาจได้ปฏิบัติการทางทหารร่วมกันโดยมุ่งเป้าไปที่เรือบรรทุกเครื่องบินอเมริกัน ยู เอส เอส Harry S. Truman และเรือรบจำนวนหนึ่งทางตอนเหนือของทะเลแดงโดยขีปนาวุธติดปีกและโดรนจำนวนหนึ่งในระหว่างที่พวกเขาพยายามปฏิบัติการเพื่อมุ่งเป้าไปที่เยเมนและการกำหนดเป้าหมายของเรือบรรทุกเครื่องบินครั้งนี้ถือเป็นครั้งที่ หก นับตั้งแต่เดินทางมาถึงทะเลแดงตามที่ฮูตีระบุผ่านเทเลแกรมค่ะซึ่งกลุ่มฮูตีเสริมว่าพวกเขาพร้อมสำหรับการยกระดับความรุนแรงของสหรัฐหรืออิสราเอลในขณะที่พวกเขายังคงสนับสนุนชาวปาเลสไตน์ต่อไปจนกว่าการปิดล้อมฉนวนกาซาจะถูกยกเลิกค่ะ ไปต่อกันที่ BRICS กันบ้างค่ะ ที่กำลังสร้างรูปแบบใหม่สำหรับ อีคอมเมิร์ซข้ามพรมแดน ผ่านข้อริเริ่มต่างๆ เช่นระบบการชำระเงินของ BRICS และโครงสร้างพื้นฐานทางการเงินอิสระ ที่เสนอ BRICS กำลังก้าวไปไกลกว่าการมีส่วนร่วมในเศรษฐกิจโลกเพียงอย่างเดียวเท่านั้น โดยกลุ่มประเทศ BRICS กำลังปฏิวัติรูปแบบการค้าดิจิทัลแบบข้ามพรมแดน ผ่านการพัฒนาระบบการเงินอิสระ และการสนับสนุนวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือ MSMEs เพื่อก้าวข้ามการเป็นเพียงส่วนหนึ่งของเศรษฐกิจโลก โดยที่ประชุมรัฐมนตรีการค้าของ BRICS ครั้งที่ สิบสี่ เมื่อเดือนกรกฎาคมปีที่แล้ว ย้ำว่า อีคอมเมิร์ซเป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญของเศรษฐกิจโลก โดยกลุ่มมุ่งขยายบทบาทผ่านระบบที่มั่นคง ปลอดภัย และบูรณาการระดับภูมิภาค ครอบคลุมทั้งการค้าระหว่างธุรกิจและการค้าปลีก ปฏิญญาคาซานปีที่แล้วระบุว่าสมาชิก BRICS สามารถทำการค้าโดยตรงด้วยสกุลเงินของตนเอง พร้อมเปิดทางให้ใช้เงินท้องถิ่นในธุรกรรมระหว่างประเทศสมาชิกและประเทศคู่ค้า ซึ่งถือเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญสำหรับ MSMEs ตามที่ปฏิญญาโจฮันเนสเบิร์กในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เน้นย้ำถึงบทบาทสำคัญของธุรกิจขนาดกลางและขนาดย่อมในการปลดล็อกศักยภาพของเศรษฐกิจของ BRICS ซึ่งระบบ BRICS Pay จะเปิดโอกาสให้ MSMEs เข้าถึงตลาดต่างประเทศได้สะดวกขึ้น ภายใต้ตลาดดิจิทัลที่ปลอดภัยและน่าเชื่อถือ ขณะที่ BRICS Clear จะเป็นโครงสร้างพื้นฐานการชำระเงิน และฝากเงินข้ามพรมแดนที่เป็นอิสระ ช่วยให้สมาชิกควบคุมกระแสการค้าได้ โดยไม่ต้องพึ่งพาระบบเดิมที่มีข้อจำกัดและค่าธรรมเนียมสูงค่ะ ไปต่อกันที่ Mega Project โครงการเชื่อมเส้นทางการค้ายูเรเชีย ที่จีนและรัสเซียนำร่องขับเคลื่อนเศรษฐกิจข้ามทวีป เปิด แปด เส้นทางใหม่การค้าโลกที่จะเชื่อมยุโรปกับเอเชีย และผลักดันยูเรเชียสู่ศูนย์กลางเศรษฐกิจโลกค่ะ ซึ่งเป็นรายงานจาก Sputnik International เกี่ยวกับ Greater Eurasian Partnership หรือ จี อี พี ว่าเป็นความฝันของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินแห่งรัสเซีย ที่เสนอแนวคิดความเป็นหุ้นส่วนยูเรเชียที่ยิ่งใหญ่ Greater Eurasian Partnership หรือ จี อี พี ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ ซึ่งตอนนี้กำลังเป็นรูปเป็นร่างผ่านการพัฒนาเส้นทางการค้าสำคัญ แปด เส้นทาง ที่จะเปลี่ยนยูเรเชียให้เป็นศูนย์กลางการค้าโลก รวมถึงโครงการหนึ่งแถบหนึ่งเส้นทางหรือว่า Belt Road Initiative ของจีน จะเป็นแกนหลักในการเชื่อมโยงยุโรป เอเชีย ตะวันออกกลาง และแอฟริกา ทั้งทางบกและทางทะเลเข้าด้วยกัน โดยในปี สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบหก มูลค่าการค้าระหว่างจีนกับประเทศที่เข้าร่วมโครงการสูงถึง สองจุดเจ็ดสี่ ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ ขณะที่ระเบียงการค้าระหว่างประเทศเหนือใต้เชื่อมโยงรัสเซีย อาเซอร์ไบจาน อิหร่าน และอินเดีย เพื่อขนส่งสินค้าระหว่างยุโรป เอเชีย และตะวันออกกลาง คาดว่าจะมีปริมาณการขนส่งถึง สามสิบ ล้านตันในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ส่วนเส้นทางทะเลเหนือหรือว่า Northern Sea Route ที่วิ่งตามแนวชายฝั่งอาร์กติกของรัสเซีย กลายเป็นทางเลือกใหม่ที่เร็วกว่าคลองสุเอซ โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีการขนส่งสินค้าถึง สามสิบหก ล้านตัน ต่อกันที่ระเบียงเศรษฐกิจจีน มองโกเลีย รัสเซีย ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของ บี อาร์ ไอ ค่ะ ได้เพิ่มเส้นทางการค้าทางบกสำคัญระหว่างยุโรปกับเอเชีย ขณะที่ระเบียงขนส่งตะวันออกตะวันตก ใช้รถไฟทรานไซบีเรีย เชื่อมท่าเรือยุโรปของรัสเซียกับเอเชียกลางและตะวันออกกลาง ผ่านคาซัคสถาน มองโกเลีย และจีน ต่อกันที่ระเบียงเอเชียกลางมุ่งเชื่อมรัสเซียและจีนผ่านเอเชียกลางค่ะ พร้อมกับขยายไปยังปากีสถาน มองโกเลียและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรืออาเซียน ส่วนเส้นทางแนวอ่าวเปอร์เซียจิตตะกอง เป็นข้อเสนอใหม่ที่จะเชื่อมประเทศในอ่าวเปอร์เซียกับบังกลาเทศ เพื่อกระตุ้นการค้าระหว่างตะวันออกกลางและเอเชีย ซึ่งการพัฒนาเส้นทางการค้าเหล่านี้จะเป็นนกลไกสำคัญในการผลักดันให้ยูเรเชียกลายเป็นศูนย์กลางการค้าและการขนส่งระดับโลก เชื่อมโยงเศรษฐกิจระหว่างยุโรป เอเชีย ตะวันออกกลางและแอฟริกาเข้าด้วยกันค่ะ ปิดท้ายวันนี้กันที่ Kitco News รายงานเรื่องตลาดโลหะโลกที่ผันผวนค่ะ ที่ระบุว่า ซี เอ็ม อี Group เปิดเผยการวิเคราะห์แนวโน้มสำคัญ ห้า ประการในตลาดโลหะสำหรับปีนี้ ท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของอุตสาหกรรม โดยเฉพาะผลกระทบจากนโยบายการค้าของสหรัฐ ภายใต้การนำของโดนัลด์ทรัมป์ค่ะสหรัฐซึ่งเป็นผู้นำเข้าสุทธิผลิตภัณฑ์แร่และโลหะ มูลค่า หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม พันล้านดอลลาร์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เตรียมเพิ่มภาษีนำเข้าจากคู่ค้าหลัก ทั้งแคนาดาที่อยู่ที่ร้อยละสิบเก้าของการนำเข้า รวมถึงจีนและเม็กซิโก ประเทศละร้อยละสิบเอ็ด ซึ่งอาจส่งผลให้ราคาโลหะแตกต่างกันระหว่างภูมิภาคขณะเดียวกันจีนก็ได้ยกเลิกการคืนภาษีส่งออกอลูมิเนียมและทองแดงตั้งแต่ หนึ่ง ธันวาคมปีที่แล้วค่ะ ส่งผลให้ราคาปรับตัวขึ้นเล็กน้อย โดยจีนครองส่วนแบ่งการผลิตทองแดงบริสุทธิ์ร้อยละสี่สิบสี่ และอลูมิเนียมขั้นต้นร้อยละห้าสิบห้าของโลก ทำสถิติส่งออกทองแดงสูงสุดที่ สี่แสนห้าหมื่น เมตริกตันในปีที่แล้วด้านตลาดโลหะแบตเตอรี่ ทั้งโคบอลต์และลิเธียม ยังคงเผชิญแรงกดดันจากภาวะอุปทานล้นเกิน และการชะลอตัวของอุปสงค์ในปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก ถึงปีที่แล้ว แต่การควบรวมกิจการกันระหว่าง Rio Tinto และ Arcadium Lithium อาจเป็นจุดเปลี่ยนของตลาด พร้อมกับสัญญาณการฟื้นตัวของอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าและการจัดเก็บพลังงานค่ะ ทั้งหมดนี้คือ IMCTNEWS Podcast กับ ห้า ข่าวเด่นประจำวันที่เสิร์ฟถึงคุณ ดิฉันสรัญธรแก้วเวียงชัย รายงานค่ะ